สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่ผมเก่งยินพูดจริงครับ วันนี้มาต้มตีต้มทางครับ ไปต้มไปเลยรถนะก็มาลงต่อครับ ในทะเลรถต่อขึ้นไม่รู้ขึ้นได้ไหม ลงต่ออยู่เรื่อยนะจะรักปักก่อน ไม่รู้ว่ายีขึ้นได้มาครับผมปลามันเกยตายครับขึ้น ขนาดดอกบางพัด คิดว่าถึงนี้ของเขาเรเดียนครับ น่าจะไม่ใช่ลิ้นลายนี้ ผมว่าน่าว่าสะอาดครับตอนเดียวว่าอีขึ้นได้ แต่ว่าแดดออกเลยครับเดี๋ยวตอนผมมารมอยู่เปียกเปล็ดๆนี่แดดออกผืนหน้าเองเลยครับ ทะเล ผมว่าน่าจะ ขึ้นได้ครับ เดี๋ยวรอชมอย่างว่าลงต่อเจ็ดต่อเดียวครับ ครับ เสร็จแล้วครับ เราเลยอย่างว่าขึ้นครับเดี๋ยว แต่ปืนเองแล้วครับแดดออก แกโรเล่ครับปุ่มหวาหน้าได้เลยจดเด็ดๆมั้งครับ มันไม่ได้จู้หรอกครับตรงนี้ แต่มันก็ขยาวอยู่ อืมเป็นยางเรเดียนครับ ผมว่าหน้าปัดแน่นอนครับ น่าจะลักเลยครับ ผมไหนนะน่าจะออกไม่ได้ ว่าชารถไต้ตาตัดเกลืองเนี่ย หรือว่าโร่โร่ลัก ครับ ขึ้นรถแล้ว อะไร โอ้ อ่าเรียบร้อย ไม่ไหวครับ เรียบร้อยครับ <laughs> จูงยาวเลยครับ ถ้าถ้าแบบนี้แหละจูงเลยครับ โอ้ของผมดอกบังครับจัดโอ้ วางอีป่าขึ้นได้ครับเดี๋ยว ปาดขี้โกนด้านหน้าถุมครับ ได้ขึ้นได้ แต่เรเดียนนี้แน่นอนครับไม่ได้แน่นอน หัวยาเปียกกระติดครับก็ เบิดแหลกกันล้าวครับเบิดนำนำดึกมาแล้ว ว่าแจ้งอยู่เล็กเดียว ผมว่าหน้าลาวไม่รู้ตันเจ็ดแล้วไหม ผมก็วิ่งอยู่คันเดียวนี่ บังก็ไม่เจ็ดเหลืองที่กังว่าเรารัวมั่งเลยมั่งครับ สรุปได้จูงครับ จูงมันนี่หลักยาวขึ้นโดนน้ำเลยก็ดีนะครับ หลักยาวขึ้นโดนน้ำไปเลยครับ ได้ได้ได้เดี๋ยวถูกต้อง ผลหลามา ปั้นหลามาเลย อารมณ์เลยก็เดิน อ่านเลยอ่ะ อย่างปุ่มลาแล้วพอได้ปัดเลยลาทีนี้ครับครับ ไปเลยนะป้อมนะ ผ่อนมาหลกไป เอาบังดูได้เอามาหน่อย ครับ นี่ไหนนี่ ครับ ครับครับ นี่ไหนนี่ ครับ โอเคครับคลิปนี้สาธิตก่อนนะผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าละผมต้อยเข้าไปตีก่อน